เริ่มแล้วจ้า งานมหกรรมของดีเมืองแพร่และงานกาชาดเมืองแพร่ ปีนี้ NT มาร่วมออกบูธด้วยนะคะ มีซิมแจกฟรี ตรวจสุขภาพฟรีค่ะ พี่หนุ่มแหม่มกับน้องหนูหนุ่ยตรวจแล้วเรียบร้อย ท่านนายกอบจแวะมาร่วมกิจกรรมที่บูธค่ะ ผลการตรวจออกมาแข็งแรงมากค่ะ เยี่ยมเลย พี่หนุ่มแหม่มทักทาย Smart Dog ค่ะฮันแน่ยกมือทักทายด้วย จะใช้เป็นเพื่อนเล่น หรือจะใช้ในวงการอุตสาหกรรม เช่นลาดตระเวน หรือตรวจสอบพื้นที่ก็ได้นะคะ บูธ NT อยู่ติดกับบูธอบจนะคะ ทางเข้าลู่วิ่งค่ะ นอกจากนี้ NT ยังมี Police Cyborg เวอร์ชัน1 ไว้สำหรับตรวจจับพฤติกรรมที่ผิดปกติ จับอาวุธ และส่งข้อมูลเข้าส่วนกลาง และส่งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุทันท่วงทีค่ะ มีกิจกรรมจับไข่ถามตอบด้วยนะคะ ตอบถูกรับรางวัลไปเลย มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ พรุ่งนี้พี่หนุ่มแหม่มและน้องหนูหนุ่ยจะพาไปชมที่บูธไหนติดตามกันด้วยนะคะ